ชื่อลินวัลวีอินทพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้เป็น supervisor ของโซนเครื่องเล่นที่นี่ คุมพนักงานที่ดูแลเครื่องเล่นแล้วก็ บ้านย่านาคนะคะ บ้านแม่นาค บ้านผีสิงของที่นี่ เสร็จแล้ว ก็มีคนมาขอเลขขอหวยขอโชคขอลาภกับ ย่านะคะ แล้ว อย่างที่เห็นนะคะ เขาจะมี ถวายน้ำแดงบ้าง ถวายชุดไทยบ้างอะไรบ้าง ก็เห็นว่ามีคนมาถวายเรื่อยๆ ค่ะ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นตอนนี้เป็นหนี้อยู่ มีหนี้อยู่เนี่ยก็ บัตรเครดิตด้วยหนี้นอกระบบด้วย ซึ่งแบบดอกบางทีมันก็โหดนะคะ ก็เลย คิดว่า ขอย่าบ้างแล้วกัน คนอื่นเขาได้โชคลาภใช่ไหมคะ เราอ่ะไม่ได้เล่นหวย ก็เลยไม่ได้ขอโชคลาภ ก็เลยขอปลดหนี้แทน ถ้าปลดแล้วบอกย่าว่าถ้าปลดแล้วจะถวายนางรำคู่หนึ่งมารำถวายให้ท่านที่นี่ค่ะ ทีนี้ก็ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เงินเดือนนี่แหละ ปลดหนี้ หนี้ก็หมดพอดี หนี้ร้อนนะคะ ส่วนหนี้เย็นที่ไม่มีดอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆทยอยจ่าย ค่ะ มันตอนนี้ก็เกือบจะ 100% แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้งานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า มาถวายรำอย่างที่เคยบอกย่าไว้ละกันว่าเราจะให้เราจะถวาย ก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาที่นี่ก็เลยได้มาถวายด้วยเลย ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยขอโชคขอลาภขอหวยขออะไรเงี้ยเขาก็ได้กัน แล้วเขาก็ถวายชุดถวายน้ำแดงถวายของเล่นให้กับเจ้าแดงนะคะ ก็ลองดูส่วนลินเนี่ยปลดหนี้ได้ ค่ะ ก็ใครที่เป็นหนี้หรือว่า เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็ลองมาขอดูค่ะเผื่อจะสมหวังค่ะ